ยังกูจะ
เออครับ
งานนี้กูจะรอดไหมกูต้องถอนกูต้องถอน
เออ
พอปรับเปลี่ยนพฤติพอเลิกเหล้าได้สุขภาพดีอ้วนท้วนสมบูรณ์
ครับ
ครับ
โควิดมางานไม่มี
ว่าเนี่ย
ก็นี่แหละครับ
เขาเอิ้นว่าปี้
ครับ
โอ
อ๋อ
้
1,200
เอ้าเขาคือว่าปี้ได้ใช่ไหม
เออ
เป็นกีบบ่
ฮะ
ปี้ว่าบ่ได้นะปี้นี่
บ้านเขาบ่ได้ดอกบ้านเขา
บ้านเฮาบอกบ่ได้
ปี้ก็คือบัตรครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
อ๋อเอออย่าไปคิดอย่างอื่นครับผม
อย่าไปคิดอย่างอื่นครับ ไม่ใช่ว่าปี้
เป็นปึกเป็นปี้
เออเป็นปี้เออเป็นปี้เอ้ยเ
อ๋อเป็นปี
เฮ้ย
ป็นปี้
ปี้มันเป็นปี้มันเป็นปี้มันเป็นปี้
ครับกับรายการเที่ยวไปสไตล์
ครับ
สไตล์ไชยภัทร
ไชยภัทรครับผม
ครับผม
ครับผม
วันนี้มาบ้าน
พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรหรือว่าพี่ปอยฝ้ายของน้องๆ
โอ้โหครับ
อ่
ใคร
ครับผม
า
ใครไม่รู้จักไม่ได้เลยคนนี้บุคคลคนนี้นะถือว่าสุด
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นทางการทางการครับ
ยอดคน ครับโอ้ครับโอตาการครับผมครับผม
ครับ
ช่วงนี้ไปหาไผ ต้องอยู่บ้าน
ครับผม
อ๋อ
ส่วนมากเนาะ
ครับผม
แมน เอา
เดี๋ยวขออนุญาตเว้าไทยเนาะเดี๋ยวเผื่อ
ผสมได้ผสมได้จ้ะ
อ๋อผสมได้อ่าครับผม
จ้ะ
ไทยน้ำเล่าน้ำ
ก็ ครับผมก็
นะครับผม
ไหนๆมาแล้วก็จะสอบถามนิดนึงครับเป็นยังไงครับช่วงนี้
ครับ แบบว่าบอกไทยแบบว่า
อ๋อเออเอ๊ยยังไงงงง
เอ๊ะไทย
ไทยตกลาว
ขอพูดไทยนะเป็นจังไหน
ครับผมเออครับผม
ครับผม
ครับช่วงนี้
อ้าว
กะ
ครับ
เรื่องสุขภาพก็ดีครับ
ครับผม
ครับ
อยู่ดีสบายโพด
ครับผม
อ๋อครับผม
แบบว่าไม่ได้ไปทำงานอยู่แล้วเพราะว่าโควิดเนาะ
อ๋อครับ
อยู่โควิด
แต่ก็ต้องเดือดร้อนทุกคนนั่นแหละครับ
ครับ
ครับ
ทุกอาชีพเลยเนาะ
ครับ
ทุกอาชีพเนาะจากวงทั้งวงการนักแสดง
อืม ครับ
ทั้งไม่ใช่วงการนักแสดงทั่วไปเลยว่าเลยเนาะ
ทั่วเลยครับ
ใช่ครับ
นะเสียเนาะ
แล้วโควิดนี้ก็รู้สึกจะมาแข่งกับนักร้องศิลปินด้วยนะมาเป็นระลอกระลอก
โอ้โห
มาเป็นระลอกระลอก
มาช่วงเทศกาลด้วยนะ
มา
ปีใหม่สงกรานต์
พี่มา
สงกรานต์
สงกรานต์เออ
ครับผม
ช่วงที่จะทำแบบว่าพ่อค้าแม่ขายจะทำรายได้จังซี่
ทำรายได้
อ่า
ช่วงเขาดาวนี่ก็เป็น
อ๋อ
ช่วงท่องเที่ยว
ช่วงที่ ท่องเที่ยวคนต้องมีเงินมีทองนะการ
ครับ
อืม
ค้าขายศิลปินนักร้องก็ต้องมีงานเนาะเนาะ
ครับ
ครับ
เขาดาว
อือหือ
ครับ ช่วงที่ทำเงินได้ทำรายได้แต่จากเขาดาวกลายเป็นน็อกดาวน์
ครับ กลายเป็นน็อกดาวน์
เออ
แต่ทุกคนก็ต้อง
ครับผม
สมัยก่อนไอ้
อืม
รวมกันเราอยู่
ครับผม
ครับ
แยกหมู่แล้วตาย
สมัย
บัดซับ
นี้เลย
กลับกัน
กลับกันเป็น
กลับกันแยกกันเราอยู่
ครับ
รวมหมู่แล้วอันตรายครับ
เหรอ
<laughs> ครับผม
ต้องใส่แมสครับเนี่ยต้องไปใส่มา
ครับผม
หน้าที่นี่เนาะ
ใส่
อยากไปนั่งอยู่ตีนภูอยู่เถียงนาปลูกผักปลูกหยังกิน
นี่ครับ
ครับผม
เศรษฐกิจพอเพียง
ตรงนั้นเลยมองอย่างนั้นเลย
มองงั้นเลย
ครับ
แต่ว่าพี่น้องท่านผู้ชมครับที่มาวันนี้ก็เหมือนกันที่อ้ายเพิ่นเกินมาเนี่ย
ครับผม ครับ
เพราะว่าบ้านอ้ายเพิ่นเนี่ยเป็นธรรมชาติครับ
เกินใส่ดอกคือบ่ได้บัดนี้คือบ่ได้ว่า
อันมันคนละเกิน
บ่อะไรบ่
หมอลำ
คนละกัน คนละกัน
ห่างไม่โดนนะเนี่ย
ห่างห่างนานจังหวะนี้ไม่ได้ใช้นานแล้ว
ครับผม
โอ้ห่างไม่โดน
ครับก็ช่วงก่อนโควิดนี่ก็ไอไม่ใช่ก่อนนะช่วงที่โควิดครั้งแรก
ครั้งแรกเจอมาแล้ว
ครั้งแรกมาเจอมาแล้ว
ครับ
ครั้งที่สองอีก
ครับครั้งที่สองก็
เขาเรียกว่าละลอกใหม่
แล้วรอบใหม่รู้สึกก็โอ้โหจะเลวร้ายเลยเนาะ
แล้วแต่จะพูดกัน
หนักนะ
หนักเลย
เทียบกันไอ้ระวังรอบแรกกับรอบสองมัน
อืม
ในความรู้สึกว่าเฮาโดนผลกระทบโดนผลกระทบแน่นอน
ใช่
ครับแต่ว่า
โดนคือกัน
ระหว่างรอบแรกกับรอบสองที่มาเนี่ยกระทบอันไหนแห้งกว่ากันหรือว่าเฮาปรับตัวได้
ก็ พอๆกัน
พอๆกันเนาะ
รอบแรกเขาตื่น
ตื่นตกใจเนาะ
ตอนนั้นคนติดบ่ถึงร้อยก็แบบ
อืม
บ่กล้าออกบ้าน
บ่กล้าออกบ้านพะวงเนาะ
อ๋อ
กลัว
ไม่รับอย่างเดียวเลยงาน
ใช่คิดว่าโรคนี้เป็นแล้วตัดตายปั๊บโลด
อันตราย
แต่มาตกปีนี้
ครับ
ครับผม
ถ้าจะว่าไว้วางใจเลยเพราะมียารักษาหรืออิหยัง กะบ่แม่น
ก็ยังอันตรายอยู่
แต่ว่าอันตรายแต่ว่าคนหมายถึงว่าคนจะเริ่ม ลึงโรคนี้อยู่
ชินเนาะ
คือบ่ตื่นบ่ตื่น
บ่ตื่น
อ่าชินแล้วเนาะ
ทั้งที่ยอดนี่ขึ้น
สูงขึ้นตลอดเลย
หลายกว่ารอบแรกแม่น
หลายกว่าแรกๆแต่ว่าคนก็ยังแบบบ่ตื่นซ้ำ
แม่น
ครับ
ซ้ำรอบแรก
สัก ครับสังเกตได้นะสังเกตได้
ครับ
ครับผม
แบบว่าก็ยังแบบเนาะ
ครับ
อันนี้เอาตัวเองนะ
เอาตัวเอง
ครับ
พูดตามตัวเองนะไม่ใช่ไม่กลัวนะก็กลัวอยู่
แล้ว ผลกระทบเกี่ยวกับงานล่ะครับอ้าย
เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลยบ่ครับ
เต็มเลยแบบ
คิดจักหน่อยก็บ่ได้
รอบแรกนะขนาดผมเป็นคนขี้เกียจนะ
ครับ
ครับ
ผมเป็นคนขี้เกียจขนาดคนขี้เกียจล่ะ
ครับ ครับ
ยังอยากแบบขยันเลย
โอ้
มันนอนมันนอนจะทำอะไรวันๆคุณจะทำอะไรใช่ไหม
มันก็ <laughs> มัน ครับ
ครับ
อยากไปแล้ว
เออ
อยากออกอยากไปห้องเพลง
ไลฟ์สดเล่นคีย์บอร์ดกันจนจะรอบหมดเพลงร้องเลย
พี่น้องแมนแมน
ทายอันนั้นทายนี่ก็
ถ่ายต้นไม้รอบๆนี่เกือบหมดแล้วในบ้านนี่
ทายจนต้นไม้มันอยากอายแล้ว
จัดสวนบ่ว่าบ่จัดกี่รอบกี่รอบเลย
เออ
ต้นไม้บอกอุ้ยเดี๋ยวก็มาเอาอันเฮ็ดกูไหมเดี๋ยวเฮ็ดกูไหม
เฮ็ดไม้กับทายเห็นไหม
ครับผมถ่ายไหมครับ นะครับก็รอบสองก็คือกัน
ครับ
เป็น เห็น ออกงานละครงานละครกับกระทบบ่ครับไอ้
ครับพอดีทายเรื่องเลดี้บานชันช่องวันเรียบร้อย
ครับ ครับ
ช่องวัน
จบพอดี
จบพอดี
จบพอดีโควิดก็มา
โควิด
โอ
รอบสอง
มาเลยโอ้
้ดีแน่เนาะถ่ายถือว่า
อื ม
ยังโชคดี
ถ่ายจบ
นี่ดวงดีนะครับถือว่ายังถ่ายได้ตั้ง2
บอชั่น
วัน
ครับ
<laughs>
อ๋อพี่อันถ่าย2 วันครับผมถ่ายที่คลองสามยังก็โดนกระทบหน่อยเนาะ
เออ ต้องไป
ก็โดนครับโดน
โดน
ครับทุกที่
ตอนนี้ยังถ่ายได้ไหมพี่
เหมือนกันครับ ก็ ถ้าเกิดว่าเราไปในสถานที่ในป่าในดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังถ่ายได้อยู่ครับ
ยังพอได้อยู่
ครับ
อ๋อแต่ก็จำนวนคนห้ามเกิน50 คนอะไร
ใช่
ครับใช่ครับก็เต็มที่ก็ถ่ายสองสามคนใช่ครับแต่ว่าระบบการป้องกันเราก็จะมี
ประมาณนี้ ต้องตรวจต้องอะไรต้องลงบันทึก
การตรวจอุณหภูมิการใส่แมสการ ติดเจลล้างมือเอาไว้ให้
ครับ
หลีกเลี่ยงฉาก
ครับ
love scene หลีกเลี่ยงฉากที่ว่ากอดกันอะไรสัมผัสกัน
หลีกเลี่ยงฉากที่สัมผัสนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าไอ้ love scene ที่บ้านน่ะก็ไม่น่าจะหลีกเลี่ยงดูท่าทางแล้ว
ไม่มีเลยครับ
ทำไมไม่ love scene ทางบลูทูธ
ว่าจะอยู่ครับ
มองหน้ากันก็อ๋อ เฮ้ย rate R แล้ว rate R แล้ว
<laughs> ว่าแล้วว่าแล้ว
ว่าแล้ว rate R แล้ว
เออ
โดนแล้ว
แฟนพระพูด rate R
ครับผม
ครับผม ก็ดีนะวันนี้โอ้โหมาเจอกับพี่ปอยฝ้ายนี่ก็ยังอารมณ์ดีเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม อารมณ์ดีเหมือนเดิม
อารมณ์ดีแล้วก็ดู ผมว่าหน้าตาก็ผ่องใสนะช่วงนี้
ครับ ดีครับดีเพราะว่า
โควิดรอบสองนี่หน้าตาดูผ่องใสขึ้นนะ
โอ้ย อยากให้ถึงรอบสามเลยว้าว
<laughs> อย่า เอารอบสองพอแล้วเนอะ
เออรอบก่อน
ที่น่าสงสารก็คือวงการหมอลำอีกวงการหนึ่ง
ครับผม อ๋อ
แมน
เมื่อวานนี่แม่นกนี่วันที่12นี่แม่นกก็บอกว่าให้ไปไลฟ์สดช่วยแม่หน่อย
ครับ
เออ
อันนี้ก็ยังสอบถามอยู่ว่าไปอุดรแล้วจะถูกกักตัวไหม
อืม
ไหมเออใช่
อ๋อ
แล้ว ที่เราอยู่ตรงนี้มันยังไงออกไปต้องขออนุญาตไหมต้อง
ครับ
เออเพราะว่าเรา
ก็ต้องศึกษาแล้ว
อยู่กรุงเทพและปริมณฑลเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ย
ใช่ โอ้ย อายไปงานเนี่ยคนมองแบบเนาะไม่ค่อยจะดีนะ ถ้าว่ามาจากกรุงเทพนะ
เออ ครับเหมือนกับมาจากพื้นที่เสี่ยง
อืมประมาณนั้นครับ
ครับ พื้นที่สีแดงพี่น้องประมาณนั่นแหละ
ครับ อืม
นะครับปทุมธานี
ครับ
นนทบุรีหรือว่าสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะประมาณนั้น
ระยอง
อืม
ไปข้างนอกนี่ต้องผ่านการตรวจ
อ๋อครับ
เอาใบรับรองไปก่อน
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เหมือนคุยไปหาพี่เอพจนาบอกว่าไปร้องอยู่บัวใหญ่ ต้องมีใบรับรองแพทย์ไปก่อนว่าไม่ได้เป็น
อื
ใช่ครับ
แล้วร้องก็ต้อง
อ๋อ
ม
ใส่แมสด้วย
ต้องใส่แมสร้องอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เนี่ยล่าสุดมันจะเป็นจังสัน
ครับ
นะครับผม
ก็เนาะมันมองไม่เห็นเนาะ
ครับผม
ถ้ามันเห็นเหมือนใบไม้ปลิวมาเราก็
มอง
ได้
เออแม่นกเป็นจังไดช่วงนี้
อืม
แม่นกเห็นว่าคุยกันอยู่หลังจากบ่ได้ออกแล้วสิไปไล่สดเล่นไล่สด
สดไลฟ์สดไลฟ์สด
อ๋อให้
เขาว่าเป็นโครงการเพื่อความอยู่รอดของหมอลำ
อ๋อ
แฟนคลับเพิ่นขายบัตรออนไลน์ทางเพจ
อ๋อ
อาจจะโอนตังเขา
ใช่ซื้อบัตรทางเพจเนี่ย
อ๋อ
เป็นแนวคิดแนวใหม่ของ
อ๋อมันแนวแนว
อ๋ออ๋อเฮ็ดจังไดจังไดไอ้
เป็นสมาชิกบ่รู้
อ๋อ
ไอ้กระบอกโหคือกันแบบว่า
ประมาณว่าแฟนคลับ
แฟนคลับ
ใครซื้อค่อยเข้าไปดู
ที่
ก็ใช้โอนเอา
ได้
อ๋
อ๋อใช้โอน
ก็คือมี
อ
ซื้อบัตรออนไลน์
รหัสให้ปลดล็อกเข้าไปได้อะไรเงี้ย
เออ น่าจะอย่างนั้นนะครับทางเพจ
อ๋อเป็นระบบเลยอ๋อคือผมเห็นแต่ไอ้
อืม
ต่างช่วยเหลือกัน
มีคณะอะไรลิเกเนาะที่ลิเกที่เคยเห็นไลฟ์สด
ใช่ใช่ใช่
ไลฟ์สดแล้วก็จะมี
อ๋อลิเกอยู่นครสวรรค์ใช่ใช่
เออ แฟนแฟนคลับหรือคนที่ดูไลฟ์สดอยากจะให้พวงมาลัย
ครับ
ก็จะมีบัญชีให้
ก็ประมาณนั้นแฟนคลับนิดนิดหน่อยก็
เขาก็จะโอน
บ่ต้องไปคล้อง
ช่วย
ไม่ต้องไปคล้องเลยครับ
แล้ว
บอ
โอนเงินให้เลย
โอนเลยครับอย่างนี้
ครับผม
เหมือนมุดอะ
อ่า
พี่ไฟไฟ
ไลฟ์สด
เล่นไลฟ์สดคอนเสิร์ตอยู่บ้าน
อยู่บ้านเล่นคีย์บอร์ดอยู่
เสี่ยบิวอยากจะมอบพวงมาลัยให้
โอ
เสี่ย้บิวก็แค่โอนเงินมา
โอนมา 100 200
เออ 10,000อะไรเงี้ย หมื่นเงินดีกว่า
โอ้ย ผมอุตส่าห์ว่า100 200
ยิ่ง ยิ่งทำให้งง
อ่าครับ
มนุษย์เราเนี่ยมันสมมุติจริงๆนะ
ครับ สมมุติจริง
มันสมมุติ
แล้วเงินทุกวันนี้ผมไม่ได้จับด้วยซ้ำ
ๆครับ
เพราะสมมุติ
แล้วกูหาทำไม แล้วเงินอยู่ไหน
เอออยู่ไหน
แต่ก่อนยังได้เอาเหรียญกับเหรียญ
เออ เหรียญ
บาท
ครับ
ครับ
กับบาทแบงก์กับแบงก์
อ๋อ
เออแม่
ได้จับทุกวันนี้ไม่ได้จับโอน
จับให้กัน โอน
โอนอ่ะ
แล้วตัวมันอยู่ไหนเงิน
สีซื่อกับโอน
นั่นแหละ
แล้วมันเป็นอากาศเหรอ หรือเราสมมุติ
เออ เออ
เอาแล้วเริ่มมาธรรมะแล้ว
เริ่มเข้าให้คน
พี่น้องอ้ายเข้าไปธรรมะธรรมโม
จริงนะจริงนะเนาะ
แม่นอยู่ครับผม
แล้วกูมือนี่แมน
เออ
มันเหมือน
แล้วตอนนี้เราทำไมไม่สมมุติว่าเรารวยมากเลยรวยเบื่อเงินเบื่อ
สมมุติเอา
ครับเออแม่นอยู่เนาะเราน่าจะคิดอย่างนี้ได้นะ
เบื่อมาก สมมุติเอาก็ได้นะ
ครับผมสมมติมาดูกันได้ก่อนนะ
ผมก็
ครับ
ผมก็อยากสมมุติว่าถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่พี่น้อง
โอ้โห
ย่อมติดโควิดอยู่บ้านถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มี
ครับผม
บ่ออกไปไสก็ได้
ครับ
โอ
ครับผม
้
ผมเนี่ยผมยังผมเองอ่ะ
ถ้า
ยังสมมุติว่าผมได้ตังค์ถูกหวย
เออ เออ
สามตัวตั้ง400,000
เออใส่ได้บ่แลสมมุติ
บอกครับฝันว่าถูกครับเนี่ย
อันตราย
เออ
เหมือนเราสมมุติ
อันตรายแล้ว
ครับผม
ครับผมเออนี่เกินนี่นะครับดู น้ำตกข้างหลังเป็นไง
อ้าวผู้ใดไปปิดน้ำตกเหรอฮึ
มองดูแล้ว ก็
เสียง
มันเป็นตั้งเทคนิคครับ
ทางเทคนิค
ถามพี่พลอยฝ้ายครับไอ้น้ำตกนี่ผมมองเบื้องแนวน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก
อ๋อเทคนิค
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยป่ะครับ
ก็งามนำฮวงจุ้ยนำครับ
แม่นบ่ผม
แต่
อืม
กะแล้ว
เรื่องฮวงจุ้ยก็อาจจะถูกแน่บ่ถูกแน่ดอกแต่ว่าเอาความชอบมาก่อน
ครับ อ๋อฟังชอบเฮา
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ตามชนบท
ครับ
เขามาเฮ็ดบ้านก็อยากมีมุม
ครับ ครับ
ที่มีฟังเสียงน้ำตก
ฟังเสียงน้ำตก
มันก็เป็นแบบ ผ่อนคลายอารมณ์เรานำ
ผ่อนคลาย
แล้วก็มีต้นไม้เบิ่งต้นไม้ต้นหยัง
อ๋อ
ร่มรื่น
ลมลื่นเนาะครับผม ก็เออใครแน่นะเบิ้งรอบๆนี่คืออยู่เนาะ
บ้านเพิ่นสิมีน้ำตกแล้วก็มีก้อนหินมี
ครับ
ธรรมชาติปลูกผักปลูกมี
อืม ใน
ปลูกเบิด
อืม
ไอ้ ในบอไอ้ในบอนี่มีป่าอยู่เรื่องไหนเลี้ยงป่าบ่
บ่แต่ก่อนเลี้ยงปลา
ครับตอนนี้
ปลาอิหยังอะปลางามๆปลาคาร์ฟอะ
ปลาคาบ
อ๋อ
ปลา
เอาใจ
ปลาครับ
ครับ
ยากเวลาเพิ่นนอกไปเป็นฝูงเป็นกลุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
เลยเอาใจยากเลี้ยงหยังก็บ่ยากเดี๋ยวนี้เลยเลี้ยงอันคางคก
ครับ อ๋อคางคกเลี้ยงง่ายบ่ สุดยอดเลย
มันเป็นจังได
อยู่ดีขนาด
มันเป็นจังได
จูจีกัน
ท่านทางว่าแล้ว
ผมก็มาจอบเบิ่งมันตลอด
เบิ่งโอ้ยแอบเบิ่งตัวนี้
คือมีความสุขกันซะเนาะ เอาเลยสูอ่ะ
ไหนบอกยกให้มันเลยบ่
ไอ้มื้อวานก็เลยทำบุญแต่งงานให้พร้อม
โอ
โอ้
้
เอาพ่อผ้ามาสวด
ว่าแล้ว
เฮ็ดบุญบ้านเฮ็ดบุญบ้าน
อ๋อให้บุญบ้าน
อ๋อ ที่ลงเฟซนั่นเตี่ย
โอ้
บวงสรวง
เออบวงสรวง
ว่าแล้ว
แต่งงานให้ขี่ขั้นคาก
ป้าผมนึกว่าแต่งงานสิเปิดกล้องหนังใหม่ซะดอก
บัวพันแพงๆอ่ะซื้อมาลงข้าวเดียวหวกน้ำหยำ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 
อ๋อเรียบร้อย้
โอ เสียงกลางคืนนี่สนั่นหวั่นไหว
เอ้ยล่ะเอ้ย
ปานอยู่บ้าน
โอ้ ครับผม
อยู่ต่างจังหวัดเลย
ครับ
เออ พี่น้องครับเพิ่นปลูกทั้งผักขะแยง
ครับ
ครับ
ผักขะแยงภาษาไทย
ผักแพ้ว
ผักขะแยง
ผักหยังล่ะ
ผักขะแยง
ผักขะแยงผักขะแยงเออผักขะแยง
ขะแยง
ครับ
ครับ
ผักแพ้ว
ผักแพ้วผักแพรว
ผัก
แพ้วซื้อบ่ได้มันต้อง
อ๋ออ๋อมันต้องไปรถพัก
เออเอออันนี้
ผัก
แล้วเฮาก็รู้สึกว่า เออ ตอนนี้มันแบบรอความหวังบ่มี ไม่รู้ว่าโควิดนี่มันจะไปสิ้นสุดหม่องใด บ่ฮู้ว่าหนี้สินค่าบ้านเฮาสิจั่งใด
ครับ